สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณ จากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกๆวันกับถ้อยคำชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง วิธีคิด พูด ทำ ที่ทำให้โลกสดใส ผู้ฟังทุกท่านครับ คิดพูดทำเป็นสามสิ่งที่มนุษย์ทุกคนมีนะครับ ไม่ว่าเราจะเรียงลำดับอย่างไรก่อนก็แล้วแต่ บางคนทำโดยไม่คิด บางคนพูดโดยไม่คิด บางคนเอาแต่คิดไม่พูด บางคนเอาแต่คิดไม่ทำ แต่ถ้าหากว่าเราเรียบเรียงคิดพูดทำนั้นจะทำให้โลกเราสดใส เรามาฟังดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง การมองคนทุกคนมีคุณค่า อันนี้เป็นสิ่งที่ดีครับ ฟังทุกวาจาให้เกิดมูลค่า ไม่รีบคิดเชิงลบ ไม่เหยียดหยามผู้คน ให้โอกาสผู้อื่น ไม่ด่วนตำหนิผู้น้อย ฟังให้มาก พูดให้น้อยลง มีความนอบน้อม อ่อนน้อม แล้วถ่อมตน ชิงช่วยเหลือทันที หากมีโอกาส รู้จักการปฏิเสธ อย่างมีศิลปะ เรียนรู้ทุกการดำเนินชีวิต วิเคราะห์อย่างสร้างสรรค์ในทุกเรื่อง สนุกกับการดำเนินชีวิต ใช้ชีวิต สร้างชีวิต ทุกการทักทายต้องสร้างความประทับใจทั้งผู้ฟังและผู้พูด สนทนาทุกครั้งน่าสนใจทำให้ได้ไปต่อ เวลาอธิบายสิ่งใดขอให้เกิดความเข้าใจ ทั้งผู้ฟังผู้ที่รายล้อมรอบข้าง สื่อสารแล้วทำให้คนเหล่านั้นอยากตัดสินใจ หากเราร้อยเรียงเรื่องราวดังที่กล่าวมา มันจะเป็นวิธีการคิดพูดทำที่จะทำให้โลกของเราสดใส สังคมน่าอยู่ สิ่งแวดล้อมน่ารักนะครับ นี่คือเรื่องราวดีๆที่นำมาส่งมอบ แล้วก็อยากจะบอกกับทุกๆท่านว่า หากเรารู้จักวิธีการเรียบเรียงร้อยเรียงจับประเด็นเป็น โดยมี mindset ที่เป็นเลิศนะครับ มีลักษณะของการมองโลกสดใส มองเห็นใครไม่รีบพิพากษาแต่พิจารณาแล้วก็มีจิตใจที่ดี แน่นอนครับสิ่งเหล่านี้ก่อให้เกิดความสุขได้อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ วันนี้ขอผู้ฟังทุกท่านมีแต่ความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิต มีวิธีคิดพูดทำแบบมืออาชีพ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ